สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ Hit Your Fat Off นะครับผม อันนี้เป็น อี พี ที่เจ็ดแล้ว
ประมาณเจ็ด
ประมาณเจ็ดนะ คือ week ที่แล้วเราหนักอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดห้า เออ แต่คือ week ที่แล้วเราไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่าย
ใช่ ตารางอาหารของ week ก่อนอ่ะ จะเป็นไขมันกินเท่าเดิม แปดสิบแปด กรัม โปรตีนก็ไก่ หนึ่งกิโล
ครับ
ข้าวนี่ แปดร้อย
อือฮึ
แล้วก็ cardio อาหารอ่ะ อาหารนี่คือกินต่อวันนะ มีคนถามมา
ต่อวัน
อาหารนี่คือกินต่อวัน
ที่พูดไปเมื่อกี้คือต่อวัน
ต่อวันไก่โลนึงข้าว
ครับ
แปดร้อย แล้วก็ cardio อ่ะ สองร้อยยี่สิบ
ครับ
แต่ว่า cardio นี่จะเป็นต่อต่อสัปดาห์คือ
ต่อสัปดาห์ สองร้อยยี่สิบ นาทีต่อสัปดาห์ไป manage เอาเอง
ใช่ ว่าอยากจะ cardio เท่าไหร่อะไรอย่างนี้
วันละเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ไปขอ
แต่ก็ควรจะแบ่งให้เฉลี่ยได้ทุกทุกวันอะไรอย่างนี้เนาะ
ก็ไปไปเฉลี่ยเฉลี่ยไปแล้วกันไม่ต้องไปห่วง
ใช่แล้วก็ week week ที่แล้วอ่ะ เราก็หนัก เก้าสิบแปดจุดห้า ใช่ไหม แต่ week เนี่ย week นี้คือเราหนักอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดสอง ครับผมเอลงมา สามร้อย แล้วก็ตารางอาหาร week ที่เนี่ยที่กินอยู่ week เนี่ย ก็จะเป็นไขมันเท่าเดิม โปรตีนก็เท่าเดิมไก่โลนึง
ครับ
ข้าวลดลง ข้าวเหลืออยู่ หกร้อยแปดสิบ ก็ cardio เพิ่มขึ้น cardio เป็น สองร้อยหกสิบ นาที
ครับ
เออ ก็ตอนเนี้ยน้ำหนักเริ่มลงแล้ว อ่าฮะ แล้วก็ เออ แต่ว่าจริงๆมี มีคนถามมาว่าไก่โลนึงกินเยอะกินลงได้ยังไงอะไรอย่างนี้ เราก็ขายของนิดนึง จริงๆเรามีนี่ครับ Chef Secret นะครับผม อกไก่ Chef Secret แล้วก็อกไก่เชฟเต้ย ที่เป็นสปอนเซอร์เป็นอาหารพวกอาหาร clean ใช้ลดน้ำหนักได้ อันนี้ที่กินอยู่เลย กินอยู่เป็นประจำ ถ้าสมมติว่าคนดูอยู่ในเพจนักกล้ามหมื่นแคลอะไรเงี้ย ก็จะเห็นเราโพสต์รูปอาหารใช่ไหม กับในเฟซส่วนตัวนี่ก็จะเป็นอันนี้นะครับผม ลูกชิ้นเนี่ยถุงละโล ก็ปกติก็กินไก่โลนึงอยู่แล้ว ก็คือกินไอเนี่ยวันหนึ่งต่อหนึ่งถุงอะไรอย่างงี้ แต่ว่าจริงๆอ่ะของเชฟเต้ยเขาจะมีเป็นหลายรสชาตินะ จะมีแบบพวกอกไก่พริกไทยดำ พวกอะไรอ่ะกะเพราลาบอะไรเงี้ย ก็ไปดูได้ที่ในเพจของเขา เราจะทิ้งเพจของอกไก่เชฟเต้ยไว้ให้ตรงนี้นะครับผม ก็นั่นแหละ
ลดสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์พี่
นึกว่าจะเพิ่มสิบเปอร์เซ็นต์
ลดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดสิบเปอร์เซ็นต์ คือหลักๆอ่ะ เราคิดว่าปัญหาสำคัญที่สุดของคนที่ลดน้ำหนักไม่ได้ ก็คืออาหาร ใช่ คือบางคนแบบว่า ไม่รู้ว่าต้องกินยังไงอะไรเงี้ย แล้วคืออาหารส่วนใหญ่มันจะมีพวกชูรส พวกน้ำตรงน้ำตาลพวกอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วที่สำคัญคือแม่งไม่อร่อยด้วยถ้ายิ่งกินคลีนนะแต่เนี่ยอร่อยครับอันนี้ไม่ได้ใช้อะไรเลยครับชูรสอย่างเดียว <laughs> ไม่ใช่ แล้วก็อันนี้จุดเด่นนะจุดเด่นนี้เป็นอันที่ เราวิจัยมาแล้วเว้ยด้วย
วิจัยเลยวะ
วิจัยด้วยน้ำหนักของเราเองว่าโซเดียมน้อยสุด ก็คือเรามีปัญหาเรื่องการกินอกไก่เชฟเต้ยรสบาร์บีคิวซึ่งอร่อยมากอันนี้อร่อยจริงๆแนะนำเลยแต่ว่าโซเดียมมันค่อนข้างจะเยอะน้ำหนักตัวไม่ลงเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ซึ่งตัวเนี้ยลูกชิ้นนี่ก็คลีนนะ คือมีแค่เกลือกับพริกไทย แต่แบบแม่งนิ่มมากอะไรเงี้ยก็น้ำหนักลง ก็คิดว่าโซเดียมน่าจะน้อยสุดก็ไปหาซื้อกันได้แล้วก็เดี๋ยวก่อนออกกำลังกายนะผมอีกเช่นเคยนะผมเรามีตัวช่วยนี่นะครับผมสมายกินทีนะครับผม กินแล้วก็ออกกำลังกายนะครับผม อ่าที่บอกว่ากินตัวนี้แล้วต้องออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารด้วยนะครับผมนี่ครับสองเม็ด ก็ถ้าเกิดว่าสนใจสั่งซื้อก็เหมือนเดิมนะผมเราทิ้งไลน์แอดไว้ให้ก็ไปล่อซื้อกันได้เนี่ยทิ้งไลน์แอดไว้ให้ไปล่อซื้อกันได้นะครับผมสารสกัดชาเขียวเข้มข้นนะครับผมมีโครเมียมด้วยคุมน้ำตาลในเลือดแล้วเดี๋ยวเราไปซ้อมกันวันนี้เราจะเล่นแขนกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราเล่นอะไรกันบ้างตามมาครับ
ขอสองทีต้านเอง สองไม่ต้องงัดเยอะ Come on ต้านไป ต้าน เยี่ยม ไปเลย
โอ้เยี่ยแม่งหนักมาก เหงื่อแตกเลย
เหงื่อมาเลยวันนี้
อะไรนะ
เหงื่อมาเหงื่อมา
มีคนถามว่าเราเล่นออกกำลังกายที่ยิมไหนเรายังไม่เคยบอกเลยปะบอกแล้วบอกว่า
บอกแล้วบอกทุก
เราอยู่กันที่ Elite Training Center Fitness นะครับผมสุขุมวิท สามสิบทับหนึ่ง
เหมือนเดิมนะครับผมสปาก็มี
เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ
สองต้าน ไปเล่นเองเล่นเองเล่นเองสามตาลงช้าๆขึ้นมาสี่ ค่อยๆลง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  ห้าค่อยๆลง come on ต้านเองนะ ขอทีนึงต้านเอง ขึ้นมา ขึ้นไป
เล่นท่านี้เยอะๆจะทำให้เราสามารถเล่นท่าลิงอุ้มแตงได้นะครับผมลิงอุ้มแตงก็จับโยกขึ้นมาอย่างนี้เหมือนกันจังหวะ control เหมือนกันเลย รู้ป่ะอันนี้จะมาสอนท่ากับ weight กับท่านี้มันเข้าเข้ากันใช่พี่ท่าลิงอุ้มแตงก็อย่างนี้แหละลิงอุ้มลิงอุ้มแตงก็จับตรงตูดขึ้นมาฮะ ยกขึ้นมาแล้วล่อลงอะไรอย่างนี้ท่านั้นเราจะไม่ค่อยมันยกขึ้นมาสูงมากไม่ได้ใช่ไหมแต่ท่านี้เราขึ้นสูงใช่ไหมเป็นการฝึกกล้ามเนื้อ
ใช่เฮีย อืม
บ้านก็ฝึกที่บ้าน
ก็ฝึกเอออันนี้โค้ชเขาแนะนำมาใช่ไหมถ้าใครไม่มีบาร์เบลที่บ้านก็ฝึกลิงอุ้มแตงไปก็ได้ biceps เหมือนกันได้
ได้ไปเสร็จเหมือนกัน
biceps เหมือนกันครับ
ลองเฮดใช่ไหมครับ
อาจจะอาจจะไม่ลองเท่าไหร่เพราะว่ามัน วงวงสวิงมันค่อนข้างแคบ
ไม่ full range ไม่ full range ไงมัน full range ไม่ได้ไง
ใช่ได้แค่ครึ่งเดียว ได้แค่ครึ่งเดียว จะดึงจะยกอะไรอย่างเงี้ยเออมันต้องใช้แขนหมดเลยพี่แขนกับอะไรเอวเหรอใช่ป่ะจริงๆต้องเล่นแขนเยอะๆนะพวกกล้ามอกกล้ามอกนี่คิดว่าจำเป็นน้อยสุดต้องไหล่กับแขนนะแบบว่าเวลาแบบจับเข้ามาอย่างงี้กับจับอุ้มมาอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
ดูดูโค้ชกล้ามใหญ่ป่ะ ดูโค้ชกล้ามใหญ่
กระตุ้นเร็วดิ
พูดว่า
กระตุ้นนี่เป็นโค้ชเป็นโค้ชไงสลับกัน
กระตุ้นไม่ได้
เขาก็ต้องแบบมาลองเครื่องให้เฮียก่อน
โค้ชโค้ชนี่โค้ชนี่จริงๆแล้วเหมือนกับอันนี้ป่ะยังไงอะโค้ชนี่เหมือนกับเมียอย่างงี้ป่ะพอเมียแบบว่ากระตุ้นเราอย่างงี้ไงแรงอีกแรงอีกแรงอีกซอยอีกอย่างงี้ป่ะ
บกตลอดเลยนะสรุปนี่รายการกีฬาหรือรายการอะไรกีฬากีฬา
กีฬาเป็นยาพิเศษ
ไม่ต้องเหวี่ยงอย่าเพิ่งเหวี่ยงช้าช้าลงช้า
เพิ่ม
ชอบเสร็จไวเหรอ
อะไรนะ
ชอบเสร็จไว
ผมมันไม่เสร็จไม่เสร็จไม่เสร็จพี่ชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะเฮ้ยไม่ได้ตายด้านแข็งเลยพี่แข็งแข็งใช้งานได้ว่าเดี๋ยวขายไม่ออก ไม่คือที่เราเล่นก็จะเป็นจังหวะขึ้นลงหนึ่งหนึ่งอะไรอย่างงี้เหรอเขาเรียกว่าอะไร
ขึ้นพักขึ้นไม่พักขึ้นค้างลงเขาเรียก tempo หนึ่ง
มันช้า
มันไม่ช้าลองเดี๋ยวลองเทปตัดต่อแล้วเอาไปดูมันไม่ช้ามันปกติเอง
ไม่ปกติอ่ะมันช้า
แล้วปกติยองเล่นเล่นเร็วอะดิ
แต่ผมผมผมเล่นเร็วซอยเร็วแต่ผมไม่เสร็จนะบอกก่อนนะไม่ได้เสร็จไม่เสร็จนะอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเสียภาพพจน์หมด
เสียแต่เทปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยนานปะหมายถึงว่าช้าปะมึงว่าช้าปะ
ปกตินะเฮีย
ไอ้เหี้ยจริงวะเนี่ยโอ้แล้วปกติก็ยกขึ้นแล้วก็ลงขึ้นลงอย่างนี้เลยพี่ลงเร็วไปอะ
ในเฮียผมขอดูแบบปกติของเฮียหน่อยมาขอดูแบบปกติของเฮีย
มา
ไม่ก็ขึ้นลงขึ้นลงปกติธรรมดาเลย
มาเซตที่สองครับ ท่านี้เราล็อกไหล่ไว้ พยายามเวลาลงเนี่ยอย่าให้ไหล่ยกขึ้น หลายๆคนเวลาเล่นไหล่ยกด้วย เท่าไหร่แล้วลืมสี่ปะป้านจริงๆอ่ะเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดจริงๆ
ไม่มัน
biceps ท่าของ biceps มันมันก็พับแขนส่วนใหญ่มันพับแขนหมด ที่เราบอกว่าเล่น long head short head อะไรอย่างเงี้ยมันแยกเล่นมัดเดียวไม่ได้นะ
อืม
มันทำงานคู่กันแต่แค่มัดไหนทำงานเยอะกว่าแค่นั้น แต่สรุปแล้วก็คือมันทำงานทั้งสองมัดแต่แค่มัดไหนมันทำงานเยอะกว่ากันแค่นั้นเอง
อืม
มันไม่ได้แบบเฮ้ยเล่นเฉพาะเจาะจงเฉพาะ short head แล้ว long head จะไม่ทำงานอะไรเงี้ยไม่ใช่
ขอภาษาชาวบ้านหน่อยครับโค้ช
มันทำงานซับมันมีมัดในกับมัดนอกมันมีมัดมัดในมัดนอกอ่า
long head คือมัดนอก short คือข้างใน
ใช่ long long head คือมัดนอก short head คือข้างใน
ทำไมพวกมึงโง่อย่างงี้วะ
อืม ไม่คนดูไงคนดู
ไม่เขาบอกคนดูไงมึงไม่เข้าใจพวกมึงโง่อย่างงี้วะ ฮะข้างในข้างนอกไม่เข้าใจ
ไม่ถ้าข้างในมันจะฉ่ำไงถ้าข้างนอกมันก็จะปลอดภัย
เอาเหรอแตกนอกแตกในอะรู้จักไอ้พวกเนี้ยพวกมึงอย่างเงี้ยนะ
สาจะมีสาระแล้วเนี่ยเทปนี้โถ
พี่เบิร์ดมีสาระทุกเทปอะจริงๆจริงๆมันอยู่ที่คนตัดนะจะตัดให้พี่ดูดีหรือดูไม่ดีก็ได้นะอยู่ที่มันเลยนะเนี่ยพี่
ปะสุดท้ายแปด จีนุ่ง come on โอเค
โอ้ใช้ได้เลย
ชิวๆไม่เหมือนเล่นขาหรอกใช่ไหมเฮีย
ชิวเฮียเลยมึงมายกไหม มีมีเทปขาเว้ยแม่งมีคนมาเมมเว้ยเฮียเฮียเล่นขาเฮียงองแงนะไม่เหมือนแดกเลยนะ <laughs> เฮียมันจะไปสบายเท่ากินได้ไงวะ
อันนี้น้ำอะไรเฮีย
อันนี้ครับ เป็นชาเป็นชา
อ๋อ
ชาชัก
กินก่อนเล่นนี่ดีใช่ไหม
ดีครับเป็นชาอูหลง
ก็สปอน
มีฟองด้วย
สปอนเซอร์นะครับผม
สปอนเซอร์
ควรเข้า
คนเข้าเข้าทุกอย่าง
ยังไม่เข้าอีกนะฮะ
กูว่าเดี๋ยวจบนี้ไปแล้วจะมีสปอนเซอร์พวกถุงยงถุงยางพวกเฮียนี้มาแน่ ถุงยาง นะถุงยางก็รับนะ
จริงมันก็เจาะกลุ่มตลาดนะก็ผู้ชายดูเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เยอะใช่
เออแล้วผู้ชายอื่นๆด้วยส่วนใหญ่ผู้ชายธรรมดาไม่ค่อยดูผู้ชายอื่นๆดูเยอะ
อันนี้ hammer curl ที่ละข้างอ๋อเหมือนตอนนั้นใช่ไหมพี่
ชอบท่าไหนสุดเฮียเล่นแขน
อะไรนะ
เล่นแขนชอบท่าไหนสุด
ชอบท่าเมื่อกี้
ทำไมถึงชอบทำเมื่อกี้ทำไมถึงชอบทำเมื่อกี้
เล่นง่ายดีพี่พอกันง่ายพอกันง่าย
อ้าว
ให้กูตอบอะไรล่ะให้กูตอบอะไรวะ
<laughs> โอ้ยโค้ชไปไหนไม่รู้
ป่ะเซตที่หนึ่งครับ แตะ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 หนึ่งทีหนึ่ง แตะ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 โอเค
เพราะว่าจริงๆเรามันไม่ค่อยได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะพี่เราเคยบอกไปว่าจริงๆแล้วนมใหญ่เขาอยากเล่นอกให้นมใหญ่มีกล้ามอกอะไรเงี้ยมันไม่ได้ช่วยเว้ยเอาจริงๆแล้วมันเสียวแค่หัวนมมันก็เลยไม่มีความจำเป็นที่เราต้องเล่นแต่ว่าถ้าพวกอย่างแขนพวกอะไรเงี้ยมันใช้ในชีวิตประจำวันได้เยอะพี่
ไม่มันอาจจะช่วยนะเว้ย
ช่วยเรื่อง
ดึงดูดสาวๆพอก็สาวๆเห็นโอ้ยมีกล้ามหน้าอกกล้ามแน่นเวลาเราผมอยากรู้สาวๆมองผู้มองกล้ามผู้ชายมองส่วนไหนก่อนเชื่อดิว่ากล้ามหน้าอกเนี่ยเป็นส่วนแรกๆที่ผู้หญิงจะมอง
จริงเหรอ อ่า
อ่า
ไม่ว่าว่ามองมองตังในกระเป๋าก่อนตังในกระเป๋าโอเคก็แล้วก็เป็นหน้าตาต่อ เออ
ช่วยคอมชมคอมเมนต์มาแล้วกัน
เรา เราเน้นการใช้งานอ่ะพี่จริงๆแล้ว
หนึ่ง ดึงขึ้นมา โอเค
โหแม่ง
Come on
cheat day คืออะไรทุกวันนี้ทุกวันนี้จะ cheat ยังไม่ค่อยกล้ากินเลย
วันกินชีสไง cheat day ก็วันกินชีสไง
อ่าพี่ผม cheat เหรอ
ก็กินแบบเออสติเรียกว่ากินแบบมีสติ
ต้องมีทำไม cheat day ต้องมีสติด้วยในเมื่อในเมื่อปกติเราคุมเราคุมอยู่แล้ว
ผล เราอย่าลืมเรามีเป้าหมายอีกสิบโลนะเว้ย
แต่ปกติวัน cheat ผมกินตั้งแต่หลังเที่ยงคืนยันเที่ยงคืนอีกวันหนึ่งเลยนะพี่เหมือนตื่นมากินแปลว่าเมาน้ำตาลแล้วก็ไปนอนแล้วตื่นมาก็กินต่อจริงกินจนเป็นอย่างนี้เลยพี่
จริงถ้าโหมดว่าอาทิตย์หนึ่งเราแบบมีเวลาจำกัดเราไม่ต้องเล่นก็ได้ใช่ไหมครับโค้ชแขน
อะไรนะครับ
ท่าอื่นก็โดนแขนเหมือนกัน
มันไม่โฟกัสอะดิมันอาจจะได้แขนด้วยแต่มันก็เป็นเป็นเหมือนแขนมันเหมือนเป็นเหมือนพูดยังไงภาษาอังกฤษมันเป็น
อ๋อ
assist อะมันเป็นตัวช่วยมันไม่ได้ทำงานเป็นหลัก
อืม
เพราะฉะนั้นก็เล่นเล่นไปเถอะจริงๆอีกกล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งที่เวลาเล่นท่าอื่นๆก็ทำงานหลายๆท่าเลยคือหัวไหล่เห็นไหมเรายังเล่นหัวไหล่แยกเลยอย่างเล่นอกหัวไหล่ก็ทำงานเล่นหลังไอ้พวกท่าโลหรือท่าอะไรต่างๆเงี้ยหัวไหล่มันก็มี
อืม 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 อืม
part ของหัวไหล่ที่ต้องทำงานเหมือนกันแต่เราก็เล่นหัวไหล่แยกเพื่อโฟกัสมันได้เต็มที่แขนก็เหมือนกันครับก็หลายๆท่าหน้าแขนหลังแขนก็ทำงานด้วยเล่นอกหลังแขนก็ทำงานเล่นหลัง
อืม อืม อืม
biceps หน้าแขนก็ทำงานแต่เราก็อยากโฟกัสตรงนั้นมากขึ้นก็มาเล่นให้มันทำงานเต็มที่ดีกว่าครับ
อืม อืม
สาระสาระสาระ
ถ้าอยู่คนเดียวจะมีสาระอย่าเข้ากล้องด้วยกันจะไม่มีสาระทันทีเพราะฉะนั้นเวลาถามอะไรก็ถามตอนเวลาอยู่กับอยู่กับพี่เบิร์ดสองคนพอยาวกูเข้าไปเลยเดี๋ยวจะไม่มีสาระ
เซตที่สาม สามปั้นขึ้น สี่ สองไม่กลางเยอะไม่ต้องกลางเยอะ ห้า ดึงลงหกต้าน ทีนึงต้านขึ้นไป โอเค
โอ้
สาระ
ครับ
การที่เราแบบมี body fat ต่ำๆนี่ดีไหมครับโค้ช
ก็ดีดีครับรูปร่างเนี่ยรูปร่างเราดีก่อนเลยเห็นไหม
อืม อืม
คนที่มีแฟตสูงมากๆเนี่ยมันก็ไขมันเยอะสุขภาพไม่ดี
แต่ว่าสุขภาพจิต
ไหมครับ
เอา
กินเยอะ
กินเยอะไอ้พวกแฟตต่ำๆอ่ะสุขภาพดีแต่สุขภาพจิตอ่ะไม่ดี
ก็กินเยอะนะ
ไม่เยอะเยอะเหรอ
เยอะคนทั่วไปยังตกใจ
เหรอหนึ่งไก่หนึ่งโลแดกทั้งอาทิตย์เนี่ยนะ
กินเยอะขนาดนี้
ไก่หนึ่งโลแดกทั้งอาทิตย์นะพวกมึงบ้าหรือเปล่าบ้าหรือเปล่าบอกเลยว่าไอ้ที่ไอ้ที่เราอ๋อเฉพาะกินอ่ะต่อวันแต่แต่ถ้า cardio อ่ะทั้งอาทิตย์มีคนบอกแม่งสลับกันเลยไก่ไก่หนึ่งโลกินทั้งอาทิตย์เลยหรือเปล่ากับ cardio เยอะขนาดนี้เป็นแบบหลายร้อยนาทีอ่ะ cardio วันเดียวหรือเปล่ามึงบ้าหรือเปล่ามึงเอาเวลาทำอย่างอื่นได้ไหมเนี่ย
ไม่คือคนส่วนใหญ่ไปชอบแบบหนักคำว่า cardio นะครับโค้ชเกี่ยวไหม
ก็เขาเขาคือคนส่วนใหญ่เท่าที่เขารู้กันคือจะผอมก็ต้องไปวิ่งไปอะไรอย่างนี้ไง
อืมอืม
เขาเลยรู้ว่าเออต้องวิ่งเพื่อให้ผอมลงแต่ในเคสคนบางคน
เย็ดก็ได้
วิ่งเยอะก็ไม่ผอมเพราะมันเกี่ยวกับระบบร่างกายด้วยครับ
เย็ดเย็ดเย็ด เย็ดนี่พอ
เอเซนเซอร์นะอันนี้
นะซ้ำซ้ำกันซ้ำกัน
สุดท้ายมาโอเค
อ่ะ
เซตหนึ่ง
เออ
จะอ้วกอีกแล้วเล่นแขนก็จะอ้วกเล่นขาก็จะอ้วก
เออ
อะไรวะ
ทำไมคนเขาต้องเข้าใจผิดว่ากินน้อยทำให้ผอมวะเราจะบอกว่าต้องคิดจากค่า บี เอ็ม อาร์ กับค่า พี ดี อี อี ใช่ไหม
คือหลัก
เอาจริงๆแบบคนไทยอ่ะเป็นชาติเดียวในโลกที่วัดความอ้วนด้วยปริมาณการอิ่มไหมพี่มันเดือข้าวห้าร้อยกับชานมไข่มุกหนึ่งแก้วนี่แม่งแคลแคลข้าวน้อยกว่าด้วยนะแต่แม่งแดกชาไข่มุกเนี่ยแม่งบอกว่าแม่งไม่อ้วนแดกข้าวครึ่งโลแม่งบอกอ้วนไอ้เหี้ยฉลาดนะพวกมึงอ่ะ นี่หลังๆเริ่มด่าคนดูด้วยนะ จะไม่เหลืออะไรแล้วสปอนสปอนเซอร์เราเราหวังสปอนเซอร์ที่เป็นชาวต่างชาติเพราะว่าเราจะไม่แปลเราจะแปลดีมากใช่ไหมพี่ได้ใช่ไหมพี่ คนคนส่วนใหญ่แม่งไม่ค่อยฉลาดข้าวห้าร้อยกับชานมไข่มุกนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะพี่งั้นอ่ะถ้าพี่ถ้าพี่เบิร์ตสั่งให้แบบลูก train เนี่ยกินเป็นแบบว่าข้าวห้าร้อยเนี่ยบ่นแบบเยอะไหมเยอะเยอะชานมไข่มุกหนึ่งแก้วยิ้มยิ้มไม่อ้วนไม่อ้วน
แต่อยากจะบอกว่าจริงๆพลังงานมันใกล้เคียงกันเลย
ใช่พลังงานใกล้เคียงเลยนะ
ชื่อท่าอะไรนะโค้ชเมื่อกี้การมันตัด
Two arm overhead tricep extension ครับ
โคตรเท่
อึ่งอึ่งชัยโยอึ่งชัยโยมันถ้าอึ่งชัยโยถ้านั่งเล่นหลังแขน
ท่านี้ใครมีอาการเจ็บหัวไหล่อะไรเงี้ยอาจจะเลี่ยงนิดนึงแต่ถ้าปกติก็พอเล่นได้
อืม
เจ็บหัวไหล่
ใช้คำว่าพอเล่นได้ถ้ามีอาการบาดเจ็บอะไรเงี้ย
อ๋อ
โอ้โห
นมล้นอ่ะจริงๆดูดิใหญ่อะ โดนดูดบ่อยไม่ต้องเล่นอกหรอกจริงๆเชื่อกู กระดิกกระดิกนมเรียกแขก มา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  โอ้นี่ก็ยกนี่ก็ยกจังเลยนะเนี่ย
อันนี้เซตที่เท่าไหร่แล้วครับโค้ช
ท่าสุดท้ายแล้ว tricep kickback ใช่แล้ว
เออ ยงเป็นท่าที่เล่นน้อยมากแทบไม่ค่อยได้เล่นเลยทำไมเออทำไมวะต้องถามกูดิ
เออ มันเป็นท่าที่
ไม่รู้ดิยังไง
ขี้เกียจอ่ะผมก็ไม่ค่อยเล่นนะ
มัน
มันท่านี้เราเล่นน้ำหนักเยอะไม่ได้
ใช่ใช่
เราเล่นน้ำหนักน้อย
มันเป็นท่าโฟกัส
มันก็เล่น tricep เหมือนกันแหละ แต่ก็คือจำเซตที่แล้วได้ไหม ผมบอกไปว่า long head tricep มันก็มี long head long head ที่จะทำงานเยอะคือให้มันยืดก่อนก็คือยืดแขนมาอย่างนี้ ใช่ไหมครับ แต่ในทางกลับกัน tricep kickback แขนมันอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นมันหดตัวแล้ว มันเหมือนมันทำงานได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นแรงเรามันก็หายไป
อื
มันเลยทำให้แรงเราตกเล่นได้ไม่เยอะ
ม
และอีกสองมัดจะได้ทำงานเยอะขึ้นไง tricep มีกี่มัด
อืม
tri แปลว่าอะไร แปลว่าสามถูกต้องครับ
สามครับ
เพราะฉะนั้นมันก็มีสามมัด
แสดงว่าเฮียก็มีสามมัดใช่ไหมมีโคนมีกลางมีหัว
ใช่มีหัวหัวจะใหญ่หน่อย ยังไงนะต้องจับอันนี้เล่นเหรอพี่ใช่ไหมเรามึงต้องฝั่งนี้ก่อนดิมึงต้องถ่ายฝั่งนี้เดี๋ยวพี่
โอ้ย
เขาจะบอกว่าต่อให้โค้ชเก่งแค่ไหนจริงๆแล้วอยู่ที่วินัยของคนเล่นด้วยใช่ไม่เขาจะจัดตารางอาหารให้จัดนู่นนี่นั่นพวกออกตารางออกกำลังกายให้อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่มีใครไปบังคับให้แบบมึงแดกข้าวได้ห้ามหลุดนะต้องเล่นนะต้อง
อืม อืม
cardio นะอะไรมันไม่มีใครบังคับมึงได้เว้ยสุดท้ายแล้วก็คืออยู่ที่ตัวพวกมึงนะ